สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนกิจ 4 ปีนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมี spoil ของกิจออกมานิดๆหน่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจ 4 ปีเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ Tape2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน UID ทั้งเกม PC และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียนในหน้าเว็บกันก่อนละกันนะฮะสำหรับการลงทะเบียนในหน้าเว็บนะครับผมก็ให้เข้ามาในเว็บของเกมเลย rc.gnjoy.n.th นะครับผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอหน้านี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยกดเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะครับผมก็ให้เลือก ID เกมของเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับกดมาปั๊บด้านล่างเนี่ยจะมีปุ่มให้เลือก3อันนะครับผมซึ่งคุณต้องเลือกทั้ง3อันนะครับกดทีละอันนะก็เลือก ID ก่อนนะครับกดอันแรกปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้ามานะครับผมจากนั้นเนี่ยก็กดเลือก ID เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กดเลือกรับพรอันที่เป็นข้อ2นะครับผม แล้วก็ย้อนกลับไปทำใหม่นะครับผมก็คือ1 ID เนี่ยทำ3รอบ3ปุ่มนะฮะในการเช็คว่าเรากดหรือยังเนี่ยก็คือเลือก ID นะครับผมถ้าไอ้3อันล่างเนี่ยเป็นสีเทาๆแสดงว่ากดหมดแล้วนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับผมก็คือน่าจะมีพื้นที่ใหม่3ที่นะครับผมน่าจะเป็นแมปพิเศษนะฮะให้คุณไปล่าไข่พวกนี้เนี่ยไข่สีม่วงไข่สีส้ม ไข่สีเขียวเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามีการ์ดหรือเปล่านะอย่างวันเดอร์เลอร์เขียวถ้าการ์ดตกนี่คือโคตรแพงนะครับผมดีกว่า White Knight อีกนะฮะก็มีหลายๆเพจนะครับผมลงข่าวกันแล้วนะครับก็หลักๆเนี่ยที่เห็นอยู่ก็จะมีแบบเริ่มได้ตัวฟรีใช่ไหมมีกิจ4ปีนะครับผม Echo of Your ของรางวัล4ปีเนี่ยรู้สึกจะเป็นแหวนนะแหวนกับ costume นะครับผมแล้วก็เห็นไหมมุมขวาล่างเนี่ยจะเป็นรูปหมวกอันนี้เนี่ยเดาว่าจะต้องแจกเป็นไอเทมประจำอาชีพตัวเองเหมือนปีที่แล้วแหละนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยเลเวล99ใช่ไหมก็จะมีแจกหมวกประจำอาชีพเช่นหมวก Crusader Holy Cross หมวก Humble อะไรอย่างนี้นะฮะปีนี้ก็จะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีแจกเนี่ยมีการ์ดบอส MP BSB ใบบวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีคาร์ดใหม่โอโบโลคังเงโรกับไอเทมใหม่เซตโนเบลสนะครับผมที่ได้จากกิจนะฮะโอเคแล้วก็ spoil ใหม่ล่าสุดนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเมื่อเราลงทะเบียนเมื่อกี้นะครับผมคุณจะได้รับตัวละครฟรีหรือว่า99 1ตัวนะครับ ถ้าเดานะน่าจะเป็นพวกคลาส2แหละเขาคงไม่ให้คลาสพิเศษมานะครับผมแล้วก็จะไปกล่อง level up ทุกๆ10เลเวลด้วยนะครับผม มีเป่าพึ่งก็คือไอ้เป่าที่มันกรีดได้อะนะฮะอันที่2เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นกิจกรรมที่เราต้องช่วยกันทำนะครับผมเพื่อให้ได้ของสักอย่างนะครับผมก็อย่าลืมมาช่วยกันทำด้วยแล้วกันนะฮะ สำหรับอันที่3นะครับผม ของปีนี้น่าจะโหดอยู่นะครับผมเพราะว่ามันจะได้เป็นแหวนน่าจะเป็นแหวนกิจ4ปีนะครับผมก็น่าจะต้องตีบวก option อะไรพวกนี้เหมือนเดิมแต่ว่าตีในกิจเนี่ยน่าจะตีง่ายกว่าตีธรรมดานะครับผม option นี่เดาว่าน่าจะเป็นพวกแบบ Fighting Bear Power อะไรพวกนั้นแหละนะครับผมก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะอาจจะไป combo รองเท้าเทมหรือว่ารองเท้า Infinity แสดงว่าของดีมันต้องโดนนะครับผมยังไม่พอนะครับผมเห็นเขาเขียนข้างล่างไหมนะครับผมถ้าทำภารกิจได้นะครับผมจะได้รับ costume ที่สามารถ op อาชีพได้ฟรี4ส่วนนะครับผม บอกได้เลยว่าอันนี้แหละน่าจะดีที่สุดในกิจนี้แล้วนะครับผมเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าคอร์สอาชีพ Upper Middle Lower Garment ตอนนี้แพงมากนะครับผมบางอาชีพนี่คือยกเซตนี่เกือบ 5,000 นะครับผมถ้าได้ฟรีนี่คือแบบนะมันต้องเอานะครับผมอาชีพที่ยอดนิยมหน่อยจะเป็นพวก Crusader Knight อะไรพวกนี้นะครับผมของดีนะฮะแต่ไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นได้คอร์ส1หรือคอร์ส2นะ โหถ้าได้คอร์ส2นี่ว้าวซ่าเลยนะครับผม คอร์ส2นี่แพงทุกชิ้นเลยนะฮะคอร์ส1บางอันยังถูกไงนะครับดังนั้นเนี่ยกิจนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมแจก costume Upper Middle Lower 4 ส่วนเลยนะฮะแล้วก็มีชาย reward ชาย reward เนี่ยจะมีใบบวก7ถึง9ด้วยนะครับผมทั้งเกาะทั้งอาวุธเลยนะฮะเราจะได้มีอาวุธเกาะบวก9ใช้กันแล้วนะครับผมแล้วก็มี BSB ด้วยกับการ์ด VP แจกด้วยแต่ อันนี้ต้องรอดูกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็อาชีพใหม่โบโลคังเอโลนะครับผมแล้วก็เซตโนเบรสนะครับผมซึ่งเซตโนเบรสเนี่ยที่เขาบอกมาเนี่ยมันจะเป็น custom นะครับก็คือ มันจะไม่เหมือนเซิร์ฟคัส3ซะทีเดียวนะครับผมเพราะว่า มันจะไป support skill คลาสสิกเช่นสมมุติ เซตโนเบสของพาลาดินก็จะเป็น Holy Cross อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่น่าจะฮือฮาก็คือเซนแลบนั่นเองนะครับผม คุณสามารถล่าบอส MVP รายวันได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากล่าบอสเนี่ยคุณไปเตรียมของรอไว้ได้เลยนะครับผมได้ล่าแน่นอนนะฮะเซนแลบนี้มันๆนะฮะโอเคครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นสปอยล่าสุดแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีใหม่กว่านี้อีกไหมนะฮะ เดี๋ยวพอใกล้ๆเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกแหละว่าแบบมีอะไรสนใจกันบ้างนะครับผมโอเคครับหลักๆคลิปนี้ก็คือชวนคุณมาลงทะเบียนนั่นแหละกิจ4 ปีนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยอย่างน้อยเอาตัวฟรี99ก็ยังดีนะครับส่วนกิจกรรมเนี่ยต้องไปวัดดวงกันอีกทีนึงว่าทำยากทำง่ายนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ